ดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศการเลี้ยงวัวนะคะ ก็ชมน้องใบหมอน น้องใบหมอนเป็นพรีเซนเตอร์ให้เลี้ยงวัวนะคะ วันนี้ เต้นสวยด้วย บรรยากาศดีดี วันนี้น้องใบหมอนโชว์สเต็ปให้ดูนะคะ พี่น้อง บรรยากาศการเลี้ยงวัวนะพี่น้อง เรามีดนตรีชมด้วยนะ มี
เพลงจบแล้ว
เพลงจบแล้วก็ร้องเพลงอื่นดิมันยังไม่ครบเวลา เอาเพลงอะไรก็ได้ร้องไปเต้นไป
เอาอีกเหรอ ว่ามาแล้วไม่มาหรอก
ไม่มาหรอก
กลัวมันขิดหลังอ่ะ
วิวสวยมากเลย คนเต้นก็สวยวิวก็สวย <laughs> เต้นในดอกก็เป็นนะพี่น้อง ไม่ต้องมีดนตรี ใช้ดนตรีสดใช่ไหม น้องใบหม่อนบอกใช้ดนตรีสดเลยพี่น้อง
เอากี่นาทีอะป้าตุ๋ม
โอ้ยเพิ่งได้นาทีเดียว2 นาทีเอง เอาสัก3 นาทีเนาะน้องใบหม่อน
จบยังอ่ะ
ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์หางเครื่องเหนื่อยแล้ว
เหนื่อย
<laughs>